คุยกับพี่น้องประชาชนและได้เก็บข้อมูลต่างๆมาเพื่อพัฒนาเป็นนโยบายที่สามารถแก้ปัญหาได้ตรงและจะเกิดขึ้นจริงภายใต้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยค่ะ แน่นอนนะคะสสพื้นที่ที่ลงทุกคนเนี่ยทุกคนอยากจะเข้าสภานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นไปได้นั่นก็คือการพบปะพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะบอกว่าอยากจะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างไร จะได้เข้าสภาไปเอานโยบายเหล่านั้นทำให้เกิดขึ้นจริงอันนี้ก็คือเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยค่ะเรื่องอะไรเนี่ยอย่างมียุทธศาสตร์ให้ประชาชนเห็นมากที่สุดเข้าใจเรื่องนโยบายที่เรานำเสนอให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เรื่องเบอร์เรื่องอะไรเนี่ยก็อยากให้ประชาชนเห็นมากที่สุดเพื่อที่จะได้มาเลือกตั้งมาลงคะแนนให้เราได้นะคะอันนี้ก็ยึดกฎของกกต.เป็นหลักแล้วก็อีกไม่กี่วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีป้ายชุดใหม่ เป็นเซตที่จะออกมาอธิบายเรื่องนโยบายของเงินดิจิตอล 10,000 บาทแล้วก็รายได้ขั้นต่ำของครอบครัวละ 20,000 บาทออกมาเพิ่มก็ขอให้พี่น้องประชาชนรอติดตามนะคะอันนั้นก็จะมีรายละเอียดมีการอธิบายว่าจะทำได้อย่างไรนะคะแล้วก็รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยคุณเศรษฐาได้อธิบายทางช่องทางต่างๆเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถฟังเพิ่มเติมได้ที่เพจของพรรคเพื่อไทยใน Facebook นะคะเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะว่าเราเสนอแคนดิเดต3คนซึ่ง3คนนี้ต้องเอาคนที่ตอบโจทย์ กับปัญหาของบ้านเมืองมากที่สุดก็ไม่อยากให้ทุกอย่างกลายเป็นดราม่าในเรื่องของการเมืองไปซะหมดเพราะว่าปัญหาของประเทศนั้นสำคัญที่สุดนะคะถามตัวดิฉันเองพร้อมไหมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันพร้อมแน่นอนนะคะคุณเศรษฐาก็พร้อมท่านชัยเกษมก็พร้อมทั้ง3คนพร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรยุทธศาสตร์อยู่ที่ผลของการเลือกตั้งอีกครั้งว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นซึ่งเป็นอนาคตที่ยังไม่มีใครทราบนะคะ
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นห่วงเมื่อกี้พูดถึงสสเขตอะค่ะหลักการในการลงพื้นที่เกรงไหมคะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อแลนด์สไลด์ถ้าเขายังไม่ปฏิบัติในตัวในเรื่องของการหาเสียง
พรรคเพื่อไทยมีการสื่อสารกับสสเขตของเราตลอดนะคะพอเราได้ feedback ตรงนี้มาเนี่ย ดิฉันเชื่อเลยว่าสสเขตที่ลงทุกคนเนี่ย กระตือรือร้น นะคะกระตือรือร้นที่จะลงเพราะว่าด้วยไหม อันนี้ควรจะเป็นคำตอบที่ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะ ผลกระทบที่ได้รับนั้นดิฉันก็ต้องแยกเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบหรืออะไรออกไปอย่างใช้อารมณ์เนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ใช่แนวที่ดิฉันจะสามารถสื่อออกไปให้มีเหตุผลได้นะคะแต่ถามว่า ดิฉันจะอยากจับไหมกับคนที่ทำรัฐประหาร ทั้ง2 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณแกิโลเมตร เพราะฉะนั้นเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่ใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตรนะครับแล้วก็คนที่ถือบัตรประชาชนที่เป็นคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไปเนี่ยคือเงินที่ทุ่มไปครั้งเดียวเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจประเทศเนี่ย บูมขึ้นมา แล้วที่เรากำหนด4 ตารางกิโลเมตรก็คือให้เศรษฐกิจที่มันบูมเนี่ยบูมขึ้นมาทั้งทุกๆชุมชนในประเทศไม่ได้ปล่อยมันไว้แล้วก็ไปใช้จ่ายที่มันไปให้กับคนบางส่วน แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลพวงจากการทำกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยเรายืนยันตั้งหลายครั้งแล้วแล้วก็ยังยืนยันต่อไปว่าผู้ที่เคยได้รับบัตรสวัสดิการผู้ที่เคยได้รับบัตร ต่างๆที่เป็นสวัสดิการของเขาเนี่ยยังคงได้รับต่อไปไม่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ การกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้นอกจากมีเหตุผลเรื่องที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจหมุนวงรอบมันและเราเชื่อว่าเศรษฐกิจที่หมุนวงรอบมันขึ้นอีก2 3หรือ5หรือ6เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ประเทศไทยมีเวลที่มากขึ้นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นประชาชนจะได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นและมันจะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมมีมากขึ้นจะทำให้ผล GDP ของประเทศเพิ่มขึ้นอย่างตามเป้าหมายที่เราต้องการคือประมาณ 5% โดยเฉลี่ยซึ่งตรงนั้นประชาชนว่าภายใต้แบรนด์เพื่อไทยที่ช่วยแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดเนี่ย วันนี้เรายังคงเดินหน้าที่จะช่วยแก้ปัญหาร่วมกับพี่น้องประชาชนในการแก้ปัญหาทั้งหมดอยู่ นะครับทิศทางที่เราทำท่านจะเห็นว่าเราเปิดตัวแคนดิเดต คนแรกครั้งแรกอย่างไม่เป็นทางการนะครับที่บอกว่ายังไม่เป็นทางการเพราะว่ากรรมการบริหารยังไม่ได้อนุมัติอะไรแต่เราเห็นว่าอันนี้ท่านแพทองธารชินวัตรน่าจะเป็นตัวแทนและตัวเลือกที่ดีที่สุดของพรรคเพื่อไทยในการที่จะนำเสนอนะครับแล้วก็ เราก็ ให้โอกาสที่จะใช้เวลานั้นเนี่ยในการที่จะทำความรู้จักกับพี่น้องประชาชนซึ่งท่านก็ทำหน้าที่มาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าท่านจะ มี ครรภ์นะครับก็ต้องทำหน้าที่อย่างเหน็ดเหนื่อยซึ่งก็ได้พิสูจน์ต่อพี่น้องประชาชนและได้พิสูจน์ความสามารถของท่านในหลายมิตินะครับทั้งการนำเสนอทิศทางนโยบายและก็ วิชั่นในการที่จะมองอนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไรเวทีที่เป็นเวทีแรกในการสื่อมวลชนทั้งหมดทั้งหลายนะครับแล้วก็ท่านก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ท่านมีอยู่ ได้การแสดงออกในการที่จะตอบคำถามต่างๆกับสื่อมวลชนซึ่งก็เป็นที่ประจักษ์ของสื่อมวลชนทั้งสิ้นด้วยแล้วนะครับอันที่สองก็คือเราได้เปิดแคมเปญสำคัญอันหนึ่งก็คือเรา ต้อนรับท่านแพทองธารเข้ามาในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เพราะนั้นสิ่งที่เราทำคือเราชูคำขวัญบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมนะครับก็คือเราเชิญพี่น้องประชาชนที่เคยสนับสนุนเราที่เคยอยู่ อยู่กับเราและเคยเชื่อมั่นเราว่าเราจะช่วยในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเนี่ยกลับเข้ามาช่วยกันเพื่อจะเตรียมสร้างบ้านนี้ให้แข็งแรงที่จะขึ้นไปรับภารกิจที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราเห็นมาตลอดว่า8 ปีนี้มันสร้างปัญหามากนะครับนั่นคือช่วงที่1นะครับเราเปิดเวทีหลังจากที่เราสะสมนะครับ การทำงานทางการเมืองของเรามาต่อเนื่องแล้วก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างมันต่อเนื่องเนี่ยเราเปิดเวทีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่านจะเห็นว่าวันนั้นเราเป็นพรรคการเมืองที่มีความพร้อมมากที่สุด นะครับเรามีแคนดิเดต2ท่าน นะครับและเราก็บอกว่าเรามี3ท่านเรียบร้อยแล้ว เราต่างจากพรรคอื่นนะครับภาพที่สามารถตอบสนองปัญหาพี่น้องประชาชนได้ นะครับ วันที่เราเปิดที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเราโชว์ความพร้อมสส400 เขตท่านจะเห็นว่าสสผู้ว่าที่ผู้สมัครทั้ง400 เขตนั่งเป็น background ให้ท่านเห็นว่าเรามีความพร้อม นะครับหลังจากนั้นเราเปิดตัวอีก100 คนซึ่งก็มีบุคคลที่มีคุณภาพความสามารถหลากความคิดหลากวัยนะครับที่ช่วยแล้วก็อาสาตัวที่จะเป็นเครื่องมือและกลไกให้พี่น้องประชาชนที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำอย่างไรจะออกจากระบบประยุทธ์ที่ประชาชนทุกข์ยากจากชีวิตที่ผ่านมาใน8 ปี 9 ปี ตรงนั้นนี่คือคำตอบนะครับประชาชนจะตัดสินใจในวันสุดท้ายภาหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยก็คือทำให้เห็นว่า เราเป็นพรรคเดียวที่มีศักยภาพพร้อมที่จะเข้าไปสู่การเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงให้พี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าในจำนวนพรรคการเมืองที่มีอยู่เนี่ยยังไม่เห็นพรรคไหนที่จะสามารถชนะ นำมาสู่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่จะสามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้เพียงแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องการความชัดเจนและต้องการการชัยชนะได้อย่างหน้าที่เด็ดขาด ถึงจะเปลี่ยนแปลงระบอบประยุทธ์ออกไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ทิ้งเป็นคำตอบให้ท่านว่าเรามุ่งสู่เป้าหมายอันนี้และเราจะเดินไปสู่เป้าหมายนี้และนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาที่เราจะแก้ไขต่อไป